ไฟไฟนี่ มีมาหลายหลากแท่หนา ไฟจีลุกลืนลน เผาใหม่บ่เศร้า มีแต่ไฟในเนื้อ กามคุณห่อนแห่ง เผาสู่มือ บ่มีเว้นแต่ละยาม มื้อนี้ก็เป็นมื้อสบายสบายอีกมื้อหนึ่ง สำหรับชีวิตของพวกเฮาคือเก่า ล่ะเนาะออกสัญญาณโยม มีโอกาสดีหน้าที่ต้องของชีวิต ตื่นแต่เด็กลุกตั้งแต่เช้าจะมาประกอบภารกิจเวียกงานของชีวิตเนาะ การดำรงตนปฏิบัติโตทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้เป็นไปด้วยดีก็แล้วกัน เรือโบหัมโบฮานเปิ้นนั่นละออกสัญญาณโยมเอ้ยเปิ้นตักเปิ้นเตือน เปิ้นบอกเปิ้นสอนไว้เนาะ ตื่นดึกมันก็ได้เวียกหลายตื่นสวยมันก็ได้เวียกน้อย ให้ตื่นดึกคือกาให้หากินดอมไก่จังซั่นเด้ วิถีชีวิตของความเป็นผู้เป็นคน เกิดมาเป็นคนก็ต้อง สร้างตนให้มีดีเนาะเกิดมาทั้งทีก็ต้องทำดีไว้กับตัวกับตนจะสละเหตุคุณงามความดีไว้ สร้างบุญญาบารมีไว้แนวใดมันดีมันงามเอาพากันเฮ็ดพากันทำพากันสร้างกันแต่งไปเนาะออกสัญญาจอมสุปุโสคอนเออเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าเออความเป็นไปเป็นมา บางเทื่อเนี่ยคำเก่าๆเนาะเออคำเก่าๆเนี่ยเอออย่างคำว่าโลกทิพย์โลกทิพย์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่เก่าเด้นะตั้งแต่ปุแต่โปพุ่นนะเอออย่างศาสนาทิพย์ว่าซั่นไปคำว่าศาสนาทิพย์นี่ล่ะเอออาหารทิพย์ว่าซั่นไปเอออีหยังต่างๆนี่เออมันแต่ก็มีแต่อิ่มขนาดแค่อิ่มอิ่มก็ยังอิ่มทิพย์ว่าซั่นไปเออเพราะว่าในศาสนาภาษีอ่านเนี่ยเออศาสนาทิพย์เด้เพิ่นเพิ่นใส่เนี่ยโบราณโบราณเพิ่นเว้ามาแต่โดนเลยเด้ คำมันเป็นคำเก่าแก่เออพวกเฮาจึงว่าซุมื้อเนี่ยเอออีหยังก็ทิพย์ทิพย์จังซั่นนะเอออาหารก็อาหารทิพย์อิ่มก็อิ่มทิพย์จังซั่นล่ะเนี่ยเนี่ยมันเป็นคำเก่าแก่แต่โบราณโบราณเออถ้าแม่นผู้ใดบ่มีความเชี่ยวชาญแหน่จักหน่อยก็สิอ่านบ่ได้เลยอะนะ อ่านบ่ถูกเลยว่าซั่นไปอ่านบ่ได้อ่านบ่ถูกเออเพราะว่ามันเป็นคำเก่าแก่เป็นคำโบราณโบราณจังซั่นนะเออแต่ว่าอ่านถูกบ้างอ่านบ่ถูกบ้างจังซั่นนะก็มีเออเพิ่นเอิ้นว่ามันเป็นหนังสือหนังหาจังซั่นนะหนังสือกับหนังหา หาไปเรื่อยเด้หนังสือหนังหาเด้เอาบาดนี้เพิ่นเว้าถึงบั้นม่านเด้บาดนี้ เนี่ยเพิ่นเว้าเพิ่นว่าโอ้มันเป็นภาษาเอ่อเก่าๆเนาะเดี๋ยวจึงสิแปลสู่ฟัง แต่ว่ามื้อนี้เอาต้นฉบับ เอาต้นฉบับมาเว้าสู่ฟังญาติโยมโซโซคอนเอ่อก่อนสิไปไข เนาะเอ่อก่อนสิไปไข ปริศนาอีหยังต่างๆในความฝันเอ่อเพิ่นยังมีบั้นแต่งดองเอ่อเพิ่นยังมีบั้นห้างบั้นไม้เอ่อเพิ่นยังมีบั้นบุตรเอ่อเห็นบ่เอ่อแล้วก็บั้นอวสานจังซั่นเนาะเอ่อในบั้นอวสานเพิ่นก็เว้าสรุปไว้เอ่อว่าอันนี้พ่อแต่สักไปเหียนไว้เจียมตนตามฮีตเยี่ยมนั้น หลอนวันนักปราชญ์เจ้าเห็นนั่นทำคานิ่งบ่ฮู้เยี่ยมกะสังห้อมไว้เป็นถ้อยเจียมโลกเล่านี้ฝูงมูลักและใบเบาตื่นตื่มสอนอันนี้ห้อยที่อินท่าเท่าจำเป็นสอนโลกจริงแล้วฝันว่าอินทราชเจ้าบูฮาบูซาให้เทศนาเนี่ยเพิ่นสิมีบั้นอวสานบั้นอวสานนี่เพิ่นสิสรุปไว้เบิดจังซั่นนะ ในความฝันของพญาปัสเสน พญาปัสเสนเนี่ยญาติโยมความฝันสิบหกข้อเดี๋ยวจึงสิเอามาเล่ารายละเอียดเนี่ยก็ย้อนฝันเด้โอ้ยฝันอยู่หยังกะเดียกกะดอเมื่อเมื่อคืนเนี่ยเนี่ยธาตุขันธ์ญาติโยมธาตุขันธ์มันมันมันผิดปกติคือคือมันสามมื้อเนาะอืมบ่บ่เว้าสู่ญาติโยมฟังเด้เออจัดรายการโอ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะเออเมื่อนี้ก็เกือบตื่นบ่ทันเด้เนี่ยอืมขอโทษต่อบ่ได้ซวยฮอดหน้าเด้เนี่ยเออบ่ได้ซวยฮอดหน้าโอ้ยตื่นมาเมื่อเกือบบ่ทันเนี่ยเกือบเข้าบ่ทันไล่กันฝันตื่นขึ้นมาญาติโยมโอ้ยจังแม่นคักเด้ฝันอีหยังกะเดียกกะดอแต่ฮะเออฝันอีหยังกะเดียกกะดอแท้มันคือฝันคักฝันแน่แท้ล่ะฮะเออเดี๋ยวมื้อนี้วันหยังวันหยังเออมื้อนี้วันอังคารเอามาเปิดหนังสือเออหน้าสามสิบเจ็ดเนี่ยเบิ่งเนี่ยสิพาสวดเนี่ย โอ้ยเนาะเออมันตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้มันตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้โอ้ยเนี่ยยังง่วงง่วงอยู่เด้เนี่ยง่วงเงี้ยง่วงเงี้ยอยู่เออโอ้ยบ่แม่นธรรมดามันฝันอีหยังกะเดียกกะดอกอืมเอาวันอังคารเปิดหนังสือหน้าสามสิบเจ็ดบัดนี้สิพาสวดเอาสวดแปดจบเอาไปสวดให้มันได้เด้อเออผู้ใดเกิดวันอังคารบ่เกิดวันอังคารก็สวดมันสิเบิดสิเบิดเวลาแล้วเอาพนมมือเออสวดนำบัดนี้ ยัสสานุสรเนนาปิอันตลิกเคปิปานิโนปฏิตมติขัดชันติภูมิยังวิสยสัพพทาสัพโพปัตตวสาลัมหายักขโจระอิสัมภวาคณนานจมุตตานังปริตันตัมพนามาเห เอาสาธุเนาะโอ้ยเออเอาสวดบัดนี้ไปสวดเอาเองเบิดเวลาเบิดเวลาญาติโยมเห็นบ่มันคือเบิดเวลาไว้แต่เออบ่ทันสวงอยู่เด้เนี่ยบ่ทันสวงอยู่โอ้ยธาตุขันธ์มันกำลังปรับญาติโยมธาตุขันธ์เออกินยาแก้ท้องเสียก็กินกินยาแก้ปวดก็กินยาอีหยังยามันไว้อะนะยาไว้เด้มันจึงว่ามันกำลังปรับธาตุปรับขันธ์เออกินอีหยังก็บ่ทันได้ได้ญาติโยมสุผู้สุคนเนี่ยเออมันต้องกินข้าวต้มกินข้าวต้มต้มข้าวกินได้ตอนนี้เออเพราะว่ากินอาหารกินอาหารนี่แบบกินอาหารหนักๆบ่ได้อะนะเอาละเบิดเวลาพอเหมาะพอควรแก่เวลาเนาะ